เทศบาลนครตรังจัดประชุมสัญจรในชุมชนประจำปี 2566 เทศบาลพบประชาชนครั้งที่ 10 วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ดร.สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรัง เป็นประธานในโครงการประชุมสัญจรในชุมชน ประจำปี 2566 เทศบาลพบประชาชนครั้งที่ 10 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล และประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนย่านการค้า ชุมชนย่านการค้า 2 และชุมชนย่านการค้า 3 เข้าร่วมกิจกรรมณคริสตจักรตรัง โดยการประชุมดังกล่าวเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น พบปะพูดคุย เสนอปัญหาและความต้องการของชุมชน ผ่านเวทีประชุมสัญจร ให้คณะผู้บริหารได้รับทราบ และรวบรวมข้อมูล ไปกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นและชุมชนให้ครอบคลุมในทุกด้าน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างแท้จริง ทั้งเพื่อให้ประชาชนสามารถขอคำปรึกษาและรับการบริการต่างๆของแต่ละสำนักกองของเทศบาลนครตรัง และส่วนราชการต่างๆที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่